The Social Warrior เสิร์ฟความแซ่บแน่นจอส่งตัวพ่อตัวแม่ชินติช่าติวเข้มเหล่า Warrior รอส่องมีมแชร์ไวรัลได้เลย The Social Warrior แซ่บไฟลุกส่งตัวมัมตัว queen ติช่ากันติชา train เองกับมือ และห้ามพลาดกับการวัดกึ๋นเหล่า Warrior ของ entertainer ตัวพ่อ ชินชินวุฒิเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เจอแน่ อี พี นี้ไม่ได้มาเล่นเล่น The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลแซบซีดขั้นสุดการันตีว่ามันจนเป็นมีมชัวร์ก็ทำถึงกันทั้ง master ลูกทีมและแขกรับเชิญในแต่ละสัปดาห์ขณะที่สองพิธีกรมาตูมต้นหอมชงเข้มรับส่งกันเนียนเกินนนโดยเฉพาะ อี พี นี้เปิดบ้านต้อนรับแขกรับเชิญตัวแม่ตัวพ่อสุดแซ่บของวงการ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ออกสตาร์ทด้วยเวิร์กช็อปที่ครั้งนี้ล่ะ WARRIOR ต้องมา present เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน พิเศษสุดๆ เพราะได้ Queen of Campaign ติช่ากันติชามา train ให้เองกับมือกรีดออกมาสิคะรออะไรแต่ละคนปล่อยของโชว์ skill การแสดง นำเสนอสินค้าได้น่าสนใจไม่แพ้กัน โจทย์เลือกเทรนเนอร์ดีบวกกับความ create ของแต่ละทีมสั้นๆปังแน่นอน ลับคมสมองประลองความ create ด่านแรกไปแล้ว ได้เวลาส่งต่อความสนุกให้ได้ชมและเชียร์ทีมโปรดกับ mission ประจำสัปดาห์ที่ได้ แขกรับเชิญมากความสามารถและประสบการณ์อย่าง ชินชินวุฒิมาแจกโจทย์พร้อมคำแนะนำดีๆถึงสมรภูมิโซเชียลกันเลยทีเดียวการันตีว่าสนุกเข้มข้นแต่มากกว่าความสนุกคือชัยชนะงานนี้สี่ master เลยเก็บรายละเอียดหวังตีโจทย์ให้ขาดปาดมงใน อี พี นี้สำหรับโจทย์ที่แต่ละทีมต้องเจอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาที่สำคัญเข้าทางคนรักสุขภาพสุดๆเพราะต้องทำคอนเทนต์ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพต้องมาลุ้นกันว่าแขกรับเชิญสาย entertain กับ content creator สายสุขภาพจะมา match กันได้อย่างไร แล้วสุดท้ายเกมนี้จะมีใครเสียน้ำตาพร้อมกับเสียลูกทีมหรือไม่ ปักหมุดรอชมได้เลยเกาะขอบจอรอลุ้นและเชียร์ทีมโปรดของคุณได้ในรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล วันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี เตรียมลุ้นและเชียร์กันสดๆ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะสุดยอดครีเอเตอร์ในเกมนี้ ปักหมุดตามติดความเคลื่อนไหวของเหล่า master และลูกทีมผ่านโซเชียลมีเดียของรายการได้ทุกช่องทาง Facebook ไอ จี TikTok YouTube The Social Warrior Official และ X at The Social Warrior แฟนๆ สามารถย้อนชมความสนุกของรายการ The Social WARRIOR สมรภูมิโซเชียล episode เจ็ด เต็มอิ่มจุใจแบบ uncut ได้ทาง YouTube The Social Warrior Official รับชมพร้อมกันวันพุธที่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้